วัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับครูในหัวข้อของ Operation of Set หรือการดำเนินการบนเซตนะคะ คือการสร้างเซตขึ้นมาใหม่ค่ะ จากเซตที่กำหนดให้จะมีอยู่ด้วยกัน 4 แบบนะคะ แบบแรกเลยนะคะก็คือ Union แบบที่ 2 ก็คือ Intersection แบบที่ 3 Complement และแบบที่ 4 ค่ะ ผลต่าง เราไปดูที่แบบแรกกันเลยนะคะ Union ค่ะ Union ของเซต A และเซต B คือเซตที่ประกอบด้วยสมาชิกซึ่งเป็นสมาชิกของเซต A หรือของเซต B หรือทั้งสองเซตนะคะ เราจะใช้สัญลักษณ์ตัวนี้ค่ะ A Union B แบบนี้นะคะ และเขียนในรูปแบบบอกเงื่อนไขของสมาชิกได้เป็นดังนี้ค่ะนักเรียน A Union B เท่ากับเซตของ x โดยที่ x นะคะอยู่ใน A หรือ x อยู่ใน B หรือ x นะคะเป็นสมาชิกของทั้งสองเซตนั่นเองค่ะ ต่อไปเราไปช่วยกันแรเงาแผนภาพบริเวณที่แทน A Union B ไปพร้อมๆกันนะคะนักเรียน แผนภาพแรกค่ะตัวนี้ A Union B แรเงาตรงไหน ก็คือเอาทั้งหมดที่อยู่ใน A และเอาทั้งหมดที่อยู่ใน B นั่นเองค่ะ ต่อไปแผนภาพที่ 2 ตัวนี้ค่ะ A Union B แรงเงาตรงไหน ก็คือเอาทั้งหมดที่อยู่ใน A และเอาทั้งหมดที่อยู่ใน B ต่อไปแผนภาพที่ 3 ค่ะ แผนภาพที่ 3 ตัวนี้นะคะ จะสังเกตเห็นว่าเซต B ของเราเนี่ยเป็นสับเซตของเซต A นั่นก็คือสมาชิกทุกตัวในเซต B อยู่ในเซต A นั่นเอง เวลาแรงเงาตรงไหนก็คือเอาทั้งหมดในเซต A ได้เป็นแบบนี้ ต่อไปค่ะ แผนภาพที่ 4 ตัวนี้จะสังเกตเห็นว่าอะไรคะ เซต A เนี่ยเป็นสับเซตของเซต B นั่นก็คือสมาชิกทุกตัวในเซต A อยู่ในเซต B ถูกไหมคะ เวลาแรงเงาเราก็ทำยังไง เอาทุกตัวที่อยู่ใน B ได้เป็นแบบนี้ค่ะ ต่อไปเราไปลองดูตัวอย่างโจทย์พร้อมๆกันค่ะนักเรียน ข้อที่ 1 ค่ะ ให้ A เป็นเซตที่มีสมาชิกคือ 1 3 5 7 และ 9 หรือก็คือเซตของจำนวนคี่บวกที่น้อยกว่า 11 นั่นเอง B เป็นเซตที่มีสมาชิกคือ 2 3 5 7 และ 11 จะได้ว่าแผนภาพเวนออยเลอร์นะคะ ก็จะวาดได้เป็นแบบนี้ค่ะ จะเห็นว่าเซต A และเซต B มีสมาชิกบางส่วนร่วมกัน วิธีการตอบนะคะ แล้วก็จะตอบสมาชิกทั้งหมดในเซต A รวมกับสมาชิกทั้งหมดในเซต B จะได้ว่า A union B นะคะ เท่ากับเซตของ 1 2 3 5 7 9 และ 11 นั่นเอง อย่าลืมนะคะ การตอบเราจะเขียนสมาชิกที่ซ้ำกันเพียงแค่ครั้งเดียวนะคะ เราจะไม่เขียนซ้ำ2ตัวนะคะ ข้อ 2 ค่ะ ให้ A นะคะ เป็นเซตที่มีสมาชิก x โดยที่ x เป็นจำนวนเต็มลบ จำนวนเต็มลบที่มากที่สุดก็คือ -1 ถัดไปก็คือ -2 -3 ไปเรื่อยๆ และ B นะคะ เป็นเซตที่มีสมาชิกคือ -1 -2 -3 และ -4 จะได้ว่าแผนภาพเวนออยเลอร์นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ จะเห็นว่าอะไรคะนักเรียน จะเห็นว่าเซต B เป็นสับเซตของเซต A แต่เซต A ไม่เป็นสับเซตของเซต B นั่นเองค่ะ วิธีการตอบนะคะ เราก็จะตอบสมาชิกทั้งหมดในเซต A ได้เป็นแบบนี้ ดังนั้น A union B เท่ากับเซตของ -1 -2 -3 ไปเรื่อยๆ หรือก็คือเซตของจำนวนเต็มลบนั่นเองค่ะ ข้อ 3 ค่ะ ให้ A เป็นเซตที่มีสมาชิกคือ A B และ C B เป็นเซตที่มีสมาชิกคือ x y และ z วาดแผนภาพเวนออยเลอร์ได้เป็นแบบนี้นะคะ จะเห็นว่าเซต A และเซต B ไม่มีสมาชิกร่วมกัน วิธีการตอบนะคะ ก็จะตอบสมาชิกทั้งหมดในเซต A รวมกับสมาชิกทั้งหมดในเซต B จะได้ว่า A union B นะคะ เท่ากับเซตของ A B C X Y Z ได้เป็นแบบนี้นั่นเองค่ะ ข้อ 4 นะคะ โจทย์บอกว่าให้ A เป็นเซตที่มีสมาชิกคือ 1 3 5 7 ไปเรื่อยๆ หรือก็คือเซตของจำนวนคี่บวก B เป็นเซตที่มีสมาชิกคือ 2 4 6 จุดๆๆไปเรื่อยๆ หรือก็คือเซตของจำนวนคู่บวกนั่นเองค่ะ จะได้ว่าแผนภาพเวนออยเลอร์ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะสังเกตเห็นว่า เซต A นะคะ และ เซต B ไม่มีสมาชิกร่วมกัน วิธีการตอบนะคะ เราก็จะตอบสมาชิกทั้งหมดในเซต A รวมกับสมาชิกทั้งหมดในเซต B จะได้ว่า A union B เท่ากับเซตของ 1 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆ หรือนั่นก็คือเซตของจำนวนนับนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ